สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย วันนี้เมียฝรั่งมาขยายค่ะพี่น้อง มาดามมาขยาย ขยายในเรื่องที่กำลังดัง กำลังโด่ง กำลังดังมา จริงๆ แล้วมันก็ดังมาหลายมื้อแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามาดามหน่อยมาสรุปให้พี่น้องฟัง มาเล่าข่าว มาขยายให้พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจนนี่กับน้องเก้า ดังได้ก็ดับได้ เราเอามาเป็นอุทาหรณ์ ใช้เป็นอุทาหรณ์ค่ะพี่น้องคะ เป็นข่าวดังที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจล่ะค่ะพี่น้อง ผ่านมาหลายวันแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปอะไรใดๆ ทั้งสิ้น นอกจากได้สิ่งที่ตามมาก็คือเสียกับเสียค่ะ เหตุผลก็คือมันก็ผลประโยชน์นั่นแหละค่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ เว้าแบบชัดๆ ชัดเจนเลยก็เรื่องเงินเรื่องทอง ตอนแรกก็คุยกันดี อาจจะเป็นประมาณว่าสัญญาใจ แต่มาดามหน่อยจะไม่ให้ราคาสำหรับบอกว่าเก้า 500 ทำไมถึงไม่ให้ราคา อันนี้ก็เข้าใจอยู่ค่ะพี่น้อง เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรื่องเงินนี่แหละค่ะ บ่ต้องไปอธิบายยาว บ่ต้องไปแอบแฝงอย่างอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เงินอย่างเดียวค่ะ ผลประโยชน์อย่างเดียวนี่แหละค่ะ มันทำให้แตกหักกัน ในกรณีที่วงของน้องเจนนี่นี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เพลงดังที่หลายร้อยล้านวิวนี่แหละค่ะพี่น้อง จากทาง YouTube หลังจากนั้นแล้วก็ผลประโยชน์มันเป็นการแบ่งส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรม มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้น แต่คราวนี้มาดามหน่อยจะมาขยายแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันก็คือตามความเป็นจริงนั่นแหละค่ะ ที่มาที่ไปการที่ทำอะไรสักอย่างก่อนหน้านั้น ไม่ว่าจะเป็นคนชนชั้นใด เป็นกลุ่มใด เป็นใคร เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน เป็นฝูง เป็นอาชีพอะไรก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ ผลประโยชน์เกิดมันก็มีปัญหา คำว่าสัญญาใจยังไงก็ไม่มีหรอกค่ะพี่น้องคะ คำว่าสัญญาใจ ตราบใดที่สัญญาใจนี่ถ้าไม่โด่งไม่ดัง ไม่มีเงินมาเป็นตัวกลาง มันก็พูดได้คำว่าสัญญาใจ แต่เหตุการณ์นี้ก็คือคำว่าสัญญาใจมันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการที่เงินทองมหาศาล มันก็เลยกลายเป็นมีปัญหา แต่คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหายังไง เป็นปัญหาที่การแบ่งสรรปันส่วน จะบอกว่าแบ่งสรรปันส่วนมันก็ไม่น่าใช่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเงินมันมหาศาลขนาดนี้ ทำไมถึงไม่แฟร์ๆ ทำไมถึงไม่เหมือนกับว่าต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนกันล่ะค่ะพี่น้อง อย่างที่บอกดังได้มันก็ดับได้ การที่เพลงนี้มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจ ได้เงินได้ทองจาก YouTube นี่ก็คือพี่น้องประชาชนทั่วไทยทั่วโลกล่ะค่ะพี่น้องที่เขาสนใจ มันก็เลยกลายเป็นดังชั่วข้ามคืน กลายเป็นดังขึ้นมา แต่ขณะเดียวกันคนที่ต้นคิดโอเค เป็นค่าย เป็นเจ้าของ เป็นคนแต่ง แต่เราก็เหมือนกับว่าเรามีคนร่วมวง เราไม่ได้ทำคนเดียว เพลงนี้ดังก็มันก็ดังกับหลายคน กับคนร้อง กับดนตรี กับคนแต่ง กับเนื้อหา กับน้องผู้ชายที่ร้องด้วย กับทุกคนทุกวิว ทั้งดนตรีอะไรทุกอย่าง ทั้งหางโค้งหางเครื่องอะไรก็อย่าง มันก็เลยกลายเป็นว่า เหตุผลเงินไม่ลงตัวนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นแตกหัก พอแตกหักก็หลายฟงหลายฝ่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พอได้ดูข่าวแล้วก็เหมือนกับว่าดูข่าวแล้วก็เสียกับเสียค่ะพี่น้อง พูดง่ายๆ ดังได้มันก็ดับได้ แล้วทางแฟนของน้องเจนนี่เองก็ยิ่งออกมาตอกย้ำ ทำให้พี่น้องประชาชนไม่พอใจเพิ่มขึ้น แล้วก็น้องเจนนี่เองก็พูดแบบแทนที่เราจะพูดนุ่มนวลซอฟต์ๆ หน่อย ก็กลายเป็นว่าแรงขึ้นแรงขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าดังได้ก็ดับได้ ก็เลยได้ผล ก็อย่างเนาะพี่น้องเนาะ คนเรานี่ถ้าพูดถึงว่าแฟร์ๆ หรือไม่ก็บ่ถึงขั้นว่าโอเค อยากได้อะไรเท่าไหร่หรอกค่ะพี่น้องขา แต่ในเมื่อเราร่วมกันมา เผอิญมันดังขึ้นมา สิ่งที่คิดตอนแรก สิ่งที่ควรคิด สิ่งที่ควรที่จะให้น้ำหนักมากที่สุดก็คือ เรื่องเงินเรื่องทองนี้มันต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการที่เราได้เงินเยอะๆ เนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้วว่า สิ่งที่คนที่ร่วม คนที่ทำ คนที่นู่นที่นี่ ไม่แน่วันนี้ไม่มีปัญหา ต่อไปมันมีปัญหา แต่เหตุการณ์นี้มันก็คือเกิดมาเป็นปี เป็นปี แต่เพิ่งมาเกิดกัน เหตุการณ์ที่เกิดกันนี่ก็เพราะว่าคนนั้นไปว่าคนนี้ ไปแซะคนนั้น มันก็เลยกลายเป็นมีปัญหานี่แหละค่ะพี่น้องคะ แล้วที่สำคัญชาวโลกก็ได้เห็นในข้อมูลที่บอกว่า อ้าว ทำไมถึงได้เงินได้ทองเยอะแยะ ซื้อบ้านซื้อรถก็ตามของเขาล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่คนร่วมงานร่วมทีมทำไมไม่ได้เงิน ทำไมไม่แบ่งให้เขา ทำไมไม่ เขาเรียกอะไร บริหารจัดการตรงนี้ให้มันได้ เพราะว่าเขาก็คืออย่างน้องผู้ชายคนนี้ อย่างน้องเก้าเนี่ย ก็เป็นคนหนึ่งในนักร้องที่ทำให้เพลงนี้ดัง อย่างน้อยมันก็ต้องคิดถึงเขาด้วย ไม่ใช่ให้เขาออกมา ให้เขามาติมาเตือนก่อน ให้เขามาติงก่อน พอติงแล้วเป็นไงคะ พูดจาไม่เข้าใจกัน พูดจาทำให้เกิดปัญหาแตกหักกัน ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงคะ เสียกับเสีย แล้วชาวพี่น้องประชาชนคนที่ติดตาม คนที่ได้เห็นได้อ่านข่าว ก็กลายเป็นว่าดังได้ก็ดับได้ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย ตอนนี้มันก็มีอย่างเดียวค่ะพี่น้องขา ในเมื่อมันเกิดขึ้นเรื่องขึ้นแล้วเนี่ย โอเค เรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละ บ่ต้องไปอ้อมค้อม เรื่องเงินเรื่องทอง ในเมื่อแบ่งสรรปันส่วนให้เขาไม่ถูกแล้วเขาออกมา จริงๆ แล้วมันก็ถูกนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ก่อนหน้านั้นทำไมถึงไม่แบ่งสรรปันส่วนให้มันดีๆ เพราะถ้าพูดถึงว่ายอดวิวเยอะขนาดนี้ จำนวนเงินมันก็เยอะอยู่แล้ว แล้วออกโน่นออกนี่ก็ตาม อย่างที่บอกว่า ไอ้คำว่า 500 เนี่ย มาดามหน่อยจะไม่ให้ราคาตรงนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เรามีค่ายเพลง การที่เราทำอะไรสักอย่าง อย่างที่บอก อย่างเช่นเพลงนี้ มันก็ต้องมีการโปรโมท ไปโปรโมทออกรายการแต่ละที่ เขาอาจจะจ่ายน้อย มันก็ไม่เป็นไร แต่อธิบายไหมล่ะคะ บอกไหมล่ะคะ เราก็ต้องมีการชี้แจง แต่ขณะเดียวกันพอดังแล้ว เรามาคุยเรื่องที่ดังแล้ว มีเงินแล้ว ได้เงินแล้ว มีเงินเยอะแล้ว ทำไมไม่แบ่งสรรปันส่วน ทำไมไม่ให้ เงินหมื่นสองหมื่นให้เขาเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรกับที่เรารวยเป็นหลักล้านล้านนะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้ก็คือคนที่เสพข่าว คนที่ดูข่าวเนี่ยก็ อย่างมาดามหน่อยเองก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมปล่อยให้เกิดเรื่อง เอ๊ะ ทำไมทำให้เกิดมีปัญหาก่อน ทำไมถึงไม่คิดก่อนหน้านั้น เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเหมือนกับว่า เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายค่ะพี่น้องค่ะ เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย อันนี้มันเข้าประเด็นตรงนี้เลย ดังได้ก็ดับได้ นี่เข้าประเด็นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทุกวันนี้ผลสรุปยังไม่ออก แต่สิ่งที่ได้ทั้งสองฝ่ายก็คือมีแต่เสียกับเสีย จะมีการฟ้องร้องกัน จะมีการนู่นนี่กัน การฟ้องร้องมันก็มีหลักกฎหมาย ซอกแซกกฎหมาย สามารถที่จะสองฝ่ายทำได้แหละค่ะ แต่ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าแล้วได้อะไร มีการฟ้องการร้องกันขึ้นมาแล้วได้อะไร แล้วแทนที่จะมีการสร้างผลงานเพลง ทำนู่นทำนี่ขึ้นมาให้พี่น้องประชาชนติดตาม ให้มันมากๆ เยอะๆ ขึ้น แล้วหรือไม่ก็คนที่ติดตามอยู่เดิมๆ นี่เขาก็ให้ความสนใจ แต่กลับออกมาออกให้ข้อมูลว่า อย่างเช่นแฟนของน้องเจนนี่นี่ก็ออกมาให้คำพูดคำตอบที่แรง แม้กระทั่งน้องเจนนี่เองก็มาตอบทางสื่อ มาออกทางสื่อ มาไลฟ์สดของตัวเองเนี่ย พูดแรง มันก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งเพิ่มความแตกหัก สิ่งที่ดีที่มาดามหน่อยอยากแนะนำนี่มันก็มีอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ถึงจะเกิดเรื่องขึ้นแล้ว หันหน้ามาคุยกัน เอาผู้ใหญ่สองฝ่ายมาคุยกัน ตกลงกันว่าอะไรยังไง สามัคคีกัน แล้วพยายามที่จะเอาสิ่งที่เสียคืนไปกลับคืนมา เอาสิ่งที่พี่น้องประชาชนมีปัญหา ทำยังไงเพื่อจะเอาให้มันมาดีขึ้น ทำให้มีความรู้สึกดีๆ กลับคืนมาเหมือนเดิม อันนี้มันจะดีกว่าค่ะพี่น้อง ดีกว่าที่ต่างคนต่างโอเค ตรงทางนั้นก็จะฟ้อง ทางนี้ก็จะฟ้อง ฟ้องมาฟ้องกลับ ทำนู่นทำนี่ ลบคลิป ลบนู่น ลบนี่ ลบเพลง เอานู่นเอานี่ออก มันก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แทนที่จะได้ดีกลับจะยิ่งร้ายมากกว่าเดิมแบบนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็อยากจะเล่าสู่พี่น้องฟัง เพราะว่าได้ดูข่าวแล้วก็ได้เห็นข่าวจากผู้เสพข่าวนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นผู้เสพข่าวปกติ แต่สิ่งที่ได้เห็นเนี่ยก็หมายถึงว่าเงินนี่แหละค่ะเป็นตัวสำคัญ เงินเป็นตัวแปรที่ทำให้มีปัญหา มันก็ถูกต้องแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพราะยอดเงินที่ได้มา เท่าที่ได้ฟังข่าวหลายช่องหลายนู่นหลายนี่ การที่ได้เงินไม่ว่าจากการคอนเสิร์ต จากการออกทางยูทูบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นเงินมหาศาลเหมือนกัน แต่ทำไมถึงไม่แฟร์ๆ แต่ทำไมถึงให้เกิดเรื่อง แต่ทำไมถึง ถ้าเป็นภาษามาดามหน่อย มาดามหน่อยก็จะบอกว่าทำไมถึงงกจัง เพราะการที่ทำอะไรคนเดียวมันไม่ดังอยู่แล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะเพลงนี้เนี่ย ทำคนเดียวร้องคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีทีม มีงาน มีหางโค้งหางเครื่อง มีดงตรงดนตรี มีอะไรก็ตาม มันก็คือรวมกันแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดประชาชนขึ้นมา แล้วก็จะดังชั่วข้ามคืนอย่างที่ว่า มันก็หมายถึงประชาชนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้ประชาชนแอนตี้ขนาดนี้แล้ว จะทำยังไงเพื่อที่ให้มันดีขึ้นมา มีทางเดียวค่ะพี่น้องค่ะ มีทางเดียวก็คือหันหน้าเข้ามาหากันแล้วมาคุยกันว่าตกลงจะทำอะไรจะเอายังไง แล้วเท่าที่รู้ตอนนี้สำนักข่าวหลายข่าวออกมาว่า ก็จะกลายเป็นการแฉ เป็นการภาสงภาษีขึ้นมา กลายเป็นว่ารื้อฟื้นคดีขึ้นมา รื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ ขึ้นมาว่าผิดตรงไหน ภาสงภาษีเข้ามาหนักเข้าไปกว่าเก่าอีกค่ะพี่น้อง สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้หยุด หยุดทุกอย่าง หยุดแล้วเอาผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งมาคุยกันว่าจะไปหาจุดสรุปตรงกลางๆ ว่าจะไปทางไหนดี จะทำยังไงดี ให้สองฝั่งสองฝ่ายไม่มีปัญหาซึ่งกันและกัน และสามารถร่วมงานกันได้ เป็นการที่ทำให้คนประชาชนใจชื้น ทำให้ประชาชนสนับสนุนต่อไป ทำตรงนี้ดีกว่าค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างดี ฝั่งเจนนี่ก็ชนะ จะเอาชนะ ฝั่งน้องเก้าก็เอาชนะ สุดท้ายมีแต่เสียกับเสีย อย่างที่บอกดังได้ก็ดับได้ แทนที่จะไปสมูทสมูท มันก็กลายเป็นว่าตกหลุมแล้วตอนนี้ แบบนี้นะคะพี่น้อง สิ่งที่แนะนำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ หยุดทุกอย่าง หันหน้าเข้ามาหากัน ส่วนจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่เป็นไร อันนั้นมีสิทธิ์ตัดสินใจได้ แต่คราวนี้ก็คือการที่หันหน้าเข้ามาคุยกันว่าจะแก้แบบไหน จะเอายังไง เอาข้อสรุปยังไง ให้ผู้ใหญ่สองฝ่ายมาคุยกัน หาข้อสรุปลงตัวดีๆ แล้วมันจะได้ทำให้ประชาชนชื่นชมเหมือนเดิม แบบนี้ดีกว่าค่ะพี่น้องเนาะ โอเค เล่าสู่พี่น้องฟังพอหอมปากหอมคอนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อว่าผลสรุปจะออกมายังไง แต่มาดามหน่อยบอกให้เลย ขิงก็ราข่าก็แรง ไม่มีอะไรดีขึ้น สิ่งที่ได้มาก็คือเสียกับเสีย ดังได้ก็ดับได้ นี่เป็นสิ่งที่อัตโนมัติเลย โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ